สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับวิชาทัศนศิลป์กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสีและทฤษฎีสีกันนะคะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าสามารถอภิปรายเกี่ยวกับวงจรสีและหลักการผสมสีได้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของหลักการผสมสีกันนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยคุ้นชินกันมาแล้วในเรื่องของการผสมสี บางคนก็อาจจะลืมไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าก่อนที่จะเป็นวงจรสีเนี่ย สีสามารถนำมาแบ่งออกได้เป็นสามขั้นตอนดังนี้ ก็คือ หนึ่ง สีขั้นที่หนึ่ง จะได้แก่สีแดง สีเหลือง และก็สีน้ำเงิน ซึ่งสามสีนี้นะคะ ไม่สามารถนำสีใดมาผสมให้เป็นสีใดสีหนึ่งในสามสีนี้ได้นะคะ ต่อมาสีขั้นที่สองค่ะ สีขั้นที่สองก็ได้แก่สีส้ม สีเขียว และก็สีม่วง ซึ่งเป็นการนำสีขั้นที่หนึ่งมาผสมกันทีละสองนะคะ ก็คือเอาสีแดงผสมกับสีเหลืองก็จะได้เท่ากับสีส้ม เอาสีเหลืองผสมกับน้ำเงินก็จะได้กับสีเขียว เอาสีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะได้เท่ากับสีม่วงนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูสีขั้นที่สามนะคะ สีขั้นที่สามได้แก่สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน สีม่วงแดง สีส้มแดง สีส้มเหลือง และก็สีเขียวเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นการนำสีขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองมาผสมกันนะคะ ดังภาพเลยก็คือ สีเหลืองบวกกับสีเขียวก็จะเท่ากับสีเขียวเหลือง สีส้มบวกกับสีเหลืองก็จะเท่ากับสีส้มเหลือง สีแดงบวกกับสีส้มก็จะเท่ากับสีส้มแดงนะคะ สีเขียวบวกสีน้ำเงินก็ได้เท่ากับสีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินบวกกับสีม่วงก็เท่ากับสีม่วงน้ำเงินนะคะ สีม่วงบวกกับสีแดงก็เท่ากับสีม่วงแดงนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้เรื่องของวงจรสีไปแล้วนะคะ สีขั้นที่หนึ่ง สีขั้นที่สอง และก็สีขั้นที่สามนะคะ คุณครูจะให้เราเนี่ยเขียนชื่อสีลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการผสมสี ทำใส่ลงในกระดาษนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ข้อ ตัวอย่างก็คือ สีน้ำเงินบวกกับสีแดง นักเรียนอาจจะตอบว่าสีชมพู ข้อสอง สีแดงบวกกับสีเหลือง นักเรียนก็ไปดูหลักการว่าสีแดงกับสีเหลืองมันได้สีอะไร นักเรียนก็เขียนสีลงไปนะคะ ตัวอย่างการตอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลพร้อมกับชั้น แล้วก็เขียนข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามด้วยสีนะคะ ที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งใส่ในโน้ตวิชาทัศนศิลป์ของคุณครูได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของสีและก็ทฤษฎีสีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในอีกสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ